กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็มาใส่มองกับน้องสันติพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มาใส่มองกับน้องสันติ มองก็สิเป็นมอง 2 เซนพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาหลดปลาขาวน้อยเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิมีปลาหลดถืกหรือบ่เนาะ ว่าสิมีปลาถืกหรือบ่ถืกพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้ำหยุดไหลเลยเนาะ น้ำอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนริน ตอนนี้ก็ยังเป็นครึ้มๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทุ่งนาปังเขาเจ้านี่แหละพี่น้อง แบบว่าเขาเจ้าหญ้าเฮ็ดนาปังแล้วมันนี่น้ำกะท่วมยามนี้เนาะ ส่วนนาเฮาก็ยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดง่ายเนาะ ตอนนี้ก็สิให้น้องสันติเป็นคนกลางพี่น้อง มองก็มองน้อยเนาะ มอง 2 เซนพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาหลดปลาอันนั้นเนาะ ปลาหลดนี่ส่วนหลายมันสิถืกมอง 2 เซนพี่น้องเอ้ย กับ 2 เซนครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็กำลังใส่ไปพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ พุ้น พุ้นพี่น้อง ใส่ไปฮอดต้นหว้าพุ้นเนาะ ยับขึ้นมาอีก ยับขึ้นมาอีก ใส่ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิถืกหรือบ่ถืกเนาะ เฒ่าแม่ก็ไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ไปตึกสะดุ้ง จักสิจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย ไปตึกคนเดียว อันน่ะ คนเดียวเพิ่นบ่ หรือว่าไปตึกกับอุ้ย เพิ่นลงมาเมื่อกี้นี่ก็เลยว่า พาน้องสันติมาใส่มอง แล้วก็มานำเฒ่าแม่เลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นย้านเพิ่นมาคนเดียวเนาะ บ่อยากให้เพิ่นไปคนเดียวพี่น้องเอ้ย มองก็เป็นมองน้อยเนาะ มองเซนครึ่งก็มีเซนหนึ่ง มองเซนครึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็มอง 2 เซนเนาะ บรรยากาศธรรมชาติยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เป็นสีครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ฝนหากะตกเช้าหว่างหั้นเนาะ สิเวๆ เข้าไปจักหน่อย เวเข้าไปพุ้นแหละ ใส่ไปได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เวเข้าหาทางเก่าเหง้าหว้าพุ้น อันนี้คือมันมีคันรัดไว้พี่น้องเอ้ย ใส่ก็ใส่น้ำตื้นๆ เพราะว่ามองว่ามันตื้นๆ เนาะ มันจั่งสิถืกพี่น้องเอ้ย น้องสันติก็ใส่ไปก็สิแล้วแหละเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บาดยามว่าสิถืกหรือบ่ถืกเนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเอ้ย ปกติมันสิถืกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันคะแนนปลาขึ้นเนาะ ปลาลดปลาหยังมันสิถืกพี่น้องเอ้ย คันเฮาใส่น้ำเลิกก็มองมันบ่ถึงพี่น้อง มันตื้นเนาะ ก็สิหมดแล้ว เดไปอีก ผู้ยับออกไปอีก เออ ถ้ามันยังหลายบ่แล้ว มันสิเบิดจึงยับเข้า ใส่เลาะเห็นตะพัง ตอนนี้ใส่แล้วก็แปงกลับคืนมาพี่น้องเอ้ย น้องสันติกำลังแปงกลับคืนมาเนาะ สั่นหยังแหละพี่น้อง แบบให้มันระเบียบเนาะ ตัวใดมันเกาะมันของกันก็ปลดวางลงพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็เป็นหม่องเฮามาใส่เบ็ดใส่หยังหั้นแหละพี่น้อง หม่องเฮามาใส่เบ็ดใส่หยังกับน้องสันติแหละเนาะ แถวนี้ก็ สั่นๆ แหน่ เออ สั่นๆ มันติดนะ พู้น ทางหลังพู้น สั่นออกแน่ มันติดนะ บัดนี้ก็สิไปยามเบิ่งเบ็ดก่อนพี่น้อง เบ็ดก็บ่ได้เสียบเมื่อคืนนี้ บ่ได้ตามเหยื่อเนาะ เสียบแต่ตอนอันนั้นพู้นพี่น้องเอ้ย ตามเหยื่อแต่ตอนนั้นเช้าพู้นเนาะ ตอนเช้าวานนี่พี่น้องเอ้ย ตอนกลางคืนบ่ได้มายามเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิถืกหรือบ่ถืกเนาะ ไป น้องสันติ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลองลงมายามเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าเบ็ดบ่ได้เสียบ บ่ฮู้ว่าสิถืกหรือบ่ถืกดอกพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ก็บางทีก็ตอนแลงๆ พุ้นแหละพี่น้อง จั่งสิหาเหยื่อมาเสียบเนาะ แต่มายามเบิ่งพี่น้อง หามันถืกเนาะ โอ้ ติดแล้ว ติดตัวหนึ่งเนาะ ปลาเข็งปลาหมอพี่น้องเอ้ย อ๋อ แต่นี่ งานนี้มีหมานพี่น้อง นี่ โอ้ นี่เลยพี่น้อง นี่ เบิ่งนำกันพี่น้อง ตัวเหลืองๆ เนาะ โอ้ ตัวปลาเข็งปลาหมอตัวใหญ่ ยามไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เฮาบ่ได้หาเหยื่อมาเสียบเนาะ ถ้าว่าเฮาหาตามเหยื่อนี่คือว่าสิถืกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ไป เลาะไปเบิ่งอีกก่อน ฮะ ถืกนะ โอ้ ติดเลย ปลาเข็งปลาหมออีก โอ้ เอาเลย โอ้ หมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มายามอีกเพียกนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห มีลุ้น มีลุ้นพี่น้อง เฮ้ย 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 โอ้ ถืกปลาเข็งปลาหมออีก อ๋อ โธ่ พี่น้อง เหลืองอือคือ นี่ โอ้ สุดยอดเนาะ มีถืกอีกเด้อพี่น้อง นี่ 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 โอ้โห โห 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 อ๋อ โธ่ นี่ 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 อ๋อ โธ่ มีลุ้น มีลุ้นพี่น้อง งานนี้มีลุ้น เบ็ดบ่ได้เสียบ อุ้ย อ๋อ โธ่ บักใหญ่เลยพี่น้อง
เกือบหลุดปะลุงเอ้ย
โอ้ ถืกตัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ปิ่นมาดูทางท้องมันนะ โอ้ ขาวจั๊วะพี่น้อง หมานอยู่เด้อเนาะ ได้ปลาช่อนปลาข่ออีกพี่น้องเอ้ย เหยื่อบ่ได้ตามเมื่อคืนนี่ แต่ก็ยังถืก เพราะว่าตามแต่ตอนเช้าพู้นเนาะ บ่ได้ตามตอนแลงพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันอีกนะพวกพี่น้องเอ้ย คันเฮาตามเหยื่อถือว่ามีลุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะเนาะ ว่าน้ำมันอยู่แล้วพี่น้อง คันน้ำมันบกนี่ก็ถืกพี่น้อง คันน้ำขึ้นแล้วบ่ค่อยถืกเนาะ คันน้ำอยู่แล้วคือว่าถืกโลดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือบ่เห็นเพียกตีงเนาะ สงสัยเบิดแล้ว พยายามไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังเหลือแต่หัว โอ้ เหลือแต่ก้างพี่น้องเอ้ย หอยกินกะปูกินเนาะ โอ้ หลังนี่กะถืกคือกันพี่น้อง ถืกปลาหมอเนาะ โอ้ หอยกัด กะปูกัดพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ขาเคิ่งตัว
เอาปะลุงเอ้ย
เอาคือเก่า เฮ็ดปลาแดกปลาร้าเนาะ ถืกอยู่พี่น้องเอ้ย มันถืกอยู่ แต่ว่าเฮานานมายามเนาะน้องสันติ คันแม่นว่ามายามเมื่อคืนนี่ โอ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้เสียบเหยื่อเนาะ ตัวนี้ก็มีของอีก โอ้ หลุด ติดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เบิ่งหาน้องสันติ นี่พี่น้อง อุ้ย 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 ดีดน้ำใส่อีก ปลาเข็งปลาหมอไซส์งามๆเลยพี่น้องนี่ โตใหญ่เนาะ โอ้ น้องสันติจัดการก่อน ปลดออกก่อนพี่น้องเอ้ย ยามไปอีกก่อน พู้น พู้น ฮอดหลักพู้นแหละพี่น้อง โอ้ย ลูกปลาค่อพี่น้องเอ้ย ลูกปลาค่อปลาช่อน นี่มุดลงไป โอ้ ยามเบ็ดเฮาต่อดีกว่าพี่น้องเอ้ย เป็นสีครึ้มๆ บรรยากาศก็ได้ โอ้ ติดอีกแล้ว โอ้ หมานอยู่เด้อพี่น้อง หมานอยู่เด้อ หึ ยังมีติงนะ เออ ปลดออกก่อน บาดนี้ก็ยามแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผลงานก็ได้อยู่เนาะ นี่ ปลาค่อปลาช่อนพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งเนาะ เข็งปลาหมอ ไป เอาไปใส่นำเฒ่าแม่พู้นแหละ บ่มีแนวใส่ เพราะว่าบ่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ย ตั้งใจว่าสิมาใส่มองเนาะ แต่ว่าเห็นยามเบิ่งเบ็ดพัดถืกเนาะพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็มาตึกสะดุ้ง เบิ่งนำกันพู้นพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นตึกอยู่ทางนั้นพู้น ตอนนี้ก็ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นตึกสะดุ้งว่าได้หรือบ่ได้เนาะ โอ้โห เฒ่าแม่เพิ่นก็ตึกอยู่พู้น ให้เฒ่าแม่ตึกมาพี้ก็ได้ พู้น เฒ่าแม่ตึกมา โอ้ ยังเหลือมองอีกดางหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังสิใส่อยู่เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ถืกหรือบ่ถืกเนาะ เฒ่าแม่กำลังตึกพี่น้องเอ้ย กำลังยอเนาะ เพิ่นยับเข้ามาใกล้ก่อน เฮาจั่งสิเอาอันน่ะใส่นำเพิ่นเนาะ เฮาจั่งสิเอาปลาใส่นำเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ถืออันแนวใส่มาเนาะ ปลากะ ตอนนี้เฒ่าแม่ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาของมาใส่ปลาก่อนเนาะ เพราะเฮาบ่ได้ถือมานำพี่น้องเอ้ย ของบ่ได้ถือหยังมานำเนาะ เพราะเฮาคิดว่าสิมาใส่แต่มองกับน้องสันติ มาบัดเห็นเชือกติ่งๆ เฮาก็เลยไปยามเบิ่งเบ็ดพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นก็กำลังมาพี่น้องเอ้ย ใส่ เอาใส่ เอาใส่ ปลาใส่ โอ้ ได้อยู่เนาะ
หากะมาพี่น้องเอ้ย
เอาถอกใส่รถ โอ้ ปลาเต้นตลบตลบอยู่ทางใน มาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ ปลาตัว
เนี่ยหากะมาพี่น้องเอ้ย
ก็มาหว่างบ่เหิงนี่เนาะ ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน อ๋อ ปลางามๆ เลยเนาะพี่น้อง
ขังพี่น้องเอ้ย ขังไว้
ขึ้นมามันจั่งบ่ตายเนาะ บัดเฮาเอาขึ้นไปเทิงโคกมันจั่งบ่เน่าเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับปลาเฮาก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง แล้วสิกางมองต่ออีกดังหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นมอง 3 เซนเนาะ ลาไปก่อน ภาพบรรยากาศยามเช้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ